ตอนนี้ผมตั้งเป้าว่าผมจะเล่นเกมนี้ถึงถึงแบบว่า ยังไงก็ตามแบบเอามอนไอมาเว้ยคือจะพาไปให้ดูที่ญี่ปุ่น ซึ่งอันนี้ผมขายขายบางคนไปแล้วว่าเฮ้ย ที่ญี่ปุ่นตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะเว้ยแล้วญี่ปุ่นมันแบบแม่งทำเพลงเดือดมากคือคุณสังเกตไหมว่าเกมนี้ เพลงมันทำ ออกมาแต่ละด่านไม่เหมือนกัน ผมเป็นคนที่ชอบฟัง โอ เอส ที เว้ย คุณสังเกตไหม แข่ง จี สาม แข่ง จี สอง แข่ง จี หนึ่ง แข่งอาริมะคิเนนเพลงไม่เหมือนกันนะ การทำเพลงของเกมเกมนี้มันจะมีช่วง race กับช่วง last spurt ใช่เพราะเราคูณสี่แล้วเราก็กด skip skip แล้วผมก็เพิ่งรู้ด้วยว่าเดี๋ยวพอมันเปลี่ยน career เป็น เอ โอ ฮารุอันอันถัดไปที่จะมาใช่ไหมเพลงมันก็เปลี่ยนอีก แล้วก็ผมก็แบบเชื่อเพลงมันเดือดจังวะ แบบของฝั่งญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เพราะว่าคนทำเพลงเกมเนี้ยมันเป็นคนทำเพลงของ Combat Ace ซึ่งผมก็ไม่รู้จักหรอก แต่ฟังฟังดูแล้วมันน่าจะเป็นเกมต่อสู้ปะ กูแบบอ่านคำว่า Combat Ace กูนึกถึงหุ่นกูนึกถึงเครื่องบิน อะไรประมาณนี้
Wow.
อ๋อแล้วก็มีคลิปหนึ่งฮาๆด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคลิปฮาๆก่อนแล้วกัน เพราะว่าอันนี้คือตอนแรกแบบ จะแนะนำให้คนอื่นดูอยู่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูนะอันนี้คือคุณอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปคลิปนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมาก เพราะอะไรป่ะ อ่านักพากย์ของเกมเกมนี้ แม่งคือรวมตัวนักพากย์ตัวตึง เกมเกมนี้ที่ว่านี่คือเกมม้านะ เออนักพากย์เกมม้านี่คือแบบมันเหมือนรวมมาได้แบบเวอร์มากอะผมให้เลยว่าพอผมมารู้จักเกมเกมเนี้ย แม่งดีกว่า ไม่ใช่ดีกว่าแล้วกันใช้คำว่ามันเดือดกว่าบัวใครอีกเว้ยไม่ว่าจะเป็นไอโหมด story ของมันเลยอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตซ่อนตัว
あゆむ先輩も十分可愛いですから、張り切っていきましょう。
ประโยคสุดหลอน
完全にときめいちゃった。
คนภาคคนเดียวกัน
それにね、ソロアイドルをやろうってなってからみんなますます張り切ってて。かなたちゃん張り切っちゃう。
แต่ละคนคือภาคม้าทั้งนั้น
だからみんなを応援したくて今日も張り切って練習していきますよ。張り切っていこう。張り切ってるわね。
โคตรประโยชน์ทิกเกอร์เลย
はい、タイミングずれてますよ。おお、ごめんごめん。張り切ってますね。は？北ちゃんの例のお願い、みんな張り切ってるよ。
และอันนี้แม่งหามากเลยแม่งบอกทำไมเสียงไม่เหมือนคาสิโนเลยวะ
ゆうちゃんもすごく張り切ってて楽しそうでよかったなって。やっぱり悔しいよ。本当の気持ちを全部出せて。
แล้วก็จริงเสียงไม่เหมือนคาสิโนจริง อ่านี่คือสภาพที่ทุกคนต้องเจอ ห้าร้อยดอลลาร์ระยะนั้น
一人だけなんて選べない。
ใช่ครับ นั่นแหละครับทากุส Welcome to Gacha Hell ครับ นั่นคือความจริงที่คุณต้องเจอ ไหน ในแชท มีใครที่แบบว่า มีใครที่แบบว่ายังไม่ได้เล่นเกมนี้บ้าง หรือมีใครที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่แต่แบบยังไม่รู้ว่าที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง คือตอนเนี้ยที่ญี่ปุ่นมันจะมีตัวละครที่ยังไม่เข้าเกมใช่ไหมที่แบบว่า reference มาจากม้าที่แบบโคตรเก่งมากๆเลยที่ญี่ปุ่นก็คือ Almond Eye อ่ะซึ่ง โอ เอส ที ของ Almond Eye อ่ะแม่งเดือดมาก เดี๋ยวผมจะขอเปิดแค่ โอ เอส ที ให้ฟังก่อนนะเว้ย แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูฉากตอนแข่ง คือวันนั้นน่ะน้องๆที่เขาเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นน่ะเขาพยายามจะให้ผมได้ดูเว้ย ก็คือเขามา run สดให้ดูในในใน Discord เลย แต่ปรากฏว่ามันไม่มา คือ feel ประมาณว่า อ่าลองไป search Google ได้นะ Almond Eye เป็นแบบม้าที่แบบชนะ จี วัน แบบเยอะมากๆอะไรเงี้ย แล้วคราวเนี้ยคือไอโหมด Career ของฝั่งญี่ปุ่นอ่ะ คุณจะได้เจอกับ Almond Eye เนี่ย ก็คือมันจะประมาณว่ามีเงื่อนไขประมาณว่าคุณต้องทำ stat ให้ถึงเท่านี้เท่านั้น หรือว่าบางตัวจะโดนบังคับเจอเว้ย และการมาของ Almond Eye ไม่เอา feel เหมือนกับริโป้มาอ่าดีไซน์ตัวละครทำมาดีด้วย คือเขาบอกว่า ดวงตาดวงตามันแบบสวยเหมือนได้ inspiration มาจากไอโอชิโนโกะเขาบอกว่า มันเหมือนมีม้าตัวหนึ่งใช่ไหมที่แบบมาแข่งแล้วเจอ Almond Eye แล้วหลังจากนั้นก็คือ
きっと
แม่งไม่เคยชนะอีกเลย แต่จำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไร ก็คือแบบมึงมาเจอ Almond Eye แข่งก่อนเกษียณมั้ง
私たちの夢。
ใช่ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ bye bye โดนโดน debuff แบบไม่ได้อีกเลย แต่แต่ที่คนเล่นญี่ปุ่นเขาบอกหลอนที่สุดอะมันไม่ใช่ช่วง normal race เว้ย มันคือช่วง last last spurt เว้ย เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาบอกว่าน้องเขาจะวิ่งแซงขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เพราะว่า stat น้องเขาคือ distance และไอแบบพวกพื้นอะไรเงี้ยคือ S หมดเลย
はあ。しかし先頭はアーモンドアイ、アーモンドアイです。アーモンドアイが一着でゴールイン。
三冠ウマ娘が集結したこの歴史的一戦を制したのはアーモンドアイ。
อ่ะเสร็จแล้วเราเราให้ดูตัวตัวอย่างไปแล้วนะ ก็คืออย่างที่บอกผมเป็นคนชอบ โอ เอส ที มาก เดี๋ยวเราพาไปดูของจริงเลยแล้วกันว่า ไอ้ที่เขา gameplay อ่ะมันเป็นยังไง ก็คือผมไปเจอมา จากการที่กูไปนั่งงม อันนี้เป็น gameplay ที่ผมไปหามาได้ อันนี้จะมีฟีเจอร์หนึ่งของของที่ฝั่งญี่ปุ่นด้วยก็คือเห็นได้ข่าวมาว่าประมาณ สามจุดห้า ปีป่ะ มันจะมีฟีเจอร์ที่แบบมุมมอง first person อ่ะ ผมให้คุณดูแบบ full run เลย อันนี้คือตอนที่น้องโผล่มา
今注目のウマ娘アーモンドアイを中心にレジェンド。果たして新たな伝説になるのはどのウマ娘か。現在いちばん人気はアーモンドアイ。人気と実力を兼ね備えたミスターシービー、今日はさんばん人気です。にばん人気はここまで無敗三冠ウマ娘オルフェーブル、十分に勝利を狙えますよ。
คือถ้ามึงแข่งไปเจอแล้วมึงเจอน้องน้องจะโผล่มาแบบนี้ อ่ะให้ดูไว้ว่าอันนี้คืออนาคต ถ้าเกมไม่ตายซะก่อนนะ คนเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นบอกแค่เห็นหน้าก็หลอนละ
気合十分、いい顔してますね。
各ウマ娘ゲートに入って体勢整いました。
อันนี้คือไอ้ฟีเจอร์ที่บอกอะ
スタートです。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。
อะไรนะ มุมมอง
誰が先頭に抜け出す か注目しましょう。
first person
アーモンドアイとタップダンスシチー、このふたりが競り合っているぞ。注目株のアーモンドアイ現在トップ。激しい先頭争い。タップダンスシチー内から行く。いちコーナーからそしてにコーナーへ向かっていきます。タップダンスシチー快調に飛ばしていきます。先頭はタップダンスシチー単身で飛ばしていきます。にばん手の位置で先頭を伺うのはアーモンドアイ。
คุณจะได้เข้าใจ speed ของม้า
それを見るようにハイソングヒーロー、内でイナリウア、少し後ろ からエアシャカール、オルフェーブル徐々に進出。だいよんコーナーを進んで直線へ向かう。
เคยเคยไปเจอช็อตหนึ่งเขาเอา stat Almond Eye มาให้ดูเหมือนกันนะแบบ มันมัน high stat มากอะ
最後のコーナー、最初に立ち上がったのはアーモンドアイ。そこを回っていったのはオルフェーブル。にひゃくを通過。並びかけてきたのはオルフェーブル。
เออใช่บอกกิน Ace Combat มาเต็ม
オルフェーブ ルどこまで抜け出した。さんばん手争いはミスターシービー、バブルガンテロ、オルフェーブル今一着
เนี่ยมึงคิดดูดิว่าแข่งม้าเฮียเพลงไม่ต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
ゴールイン。勝ったのはオルフェーブル。新たな伝説が今ここに誕生しました。に着アーモンドアイ、
ไอ้ที่มันชนะได้คือมันมันปั้นกันมาแบบสุดๆแล้วเว้ย
さん着ミスターシービー。
แบบได้ข่าวว่าใช้เวลาหลายเดือนอยู่นะ ไม่ใช่แบบว่าออกมาปุ๊บแล้วเคลียร์ได้เลย เดี๋ยวก่อนนะ ส่งไปให้ใน Discord แล้วครับ แท็กละ โอเคครับ มีคนเอามาให้ดู
我が知性のもと、歓喜の声を上げるがよい。
เอาง่ายคือตัวละคร gen หลังๆอ่ะมันสวยหมดเลยเว้ย ตัวละคร gen หลังๆมันสวย ถ้า Victory Pose อะไรมันก็ดีมากครับ ดีแบบ มันมันเกินเบอร์มากอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้แชทส่งมาให้ บอกว่าอันนี้คือ stat Almond Eye ครับ นี่นี่คือ stat นะ แล้วก็ <laughs> วิ่งวิ่ง ไม S วิ่ง medium S อ่ะฮะ แล้วก็สกิลทอง <laughs> ห้า สกิล เออ ก็มีคนบอกว่าอะไรนะ ถ้าถ้าแบบว่าไม่ปั้นมาสุดจริงๆ สู้ไม่ได้นะ สู้น้องไม่ได้ ที่ญี่ปุ่นมันปกติไว้ที่ญี่ปุ่นมันมันจะมี U เพิ่มขึ้นมาละอะ reaction พี่ปุ้ยต่อ Almond Eye อุ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยคือมีคนส่งให้พี่ปุ้ยดูเหรอหรือพี่ปุ้ยเขาข้ามไปลองเล่นที่ญี่ปุ่น
หุยโอ้โหเนี่ยเหรอศัตรูที่เราต้องเจออะสัตว์เอ้ยกูแคปหน้าจอก่อนศัตรูตัวนี้อยากเจอตัวตัวมาก
อยากเจอม้าตัวตัว
ไปแล้วครับ
อ๋อ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วอุ้ย
ฮะ
ไปวิ่งกับพ่อมึงนะไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคโอเค
ทิ้งเป็นทุ่งเลย
นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> โอเค get ละ get ละอุ้ยเชี่ย what the fuck oh my god
戦闘のもっ と先、
oh my god เซเลนซูซูกะอีกแล้วไม่ดีเชี่ยเริ่มไลฟ์มาก็แบบนี้เลยเหรอแต่แบบไม่อะไม่ไม่ดีไม่ดีมีแล้วมีแล้วโอ้ยทำไมทำไมมันสตาร์ทด้วยตั๋วฟรีวะทำไมสตาร์ทด้วยตั๋วฟรีแล้วมันได้แบบนี้วะมันเหมือนกับจะบอกเลยว่าตอนนี้ดวงกูมาอืมตอนแรกผมผมกะว่าผมจะเปิดกาชาวันเสาร์เพราะวันเสาร์คือวันที่ดวงผมดีตามหลักโหราศาสตร์แม่งเหมือนบอกว่าอยากให้กดวันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกดห้าสิบห้าสิบสองตู้ไปก่อนโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ย
誰も見たこと。
what the fuck what the fuck
登ってみせま。
เมื่อไม่ได้เปิดกล้องเชี่ยอะไรวะเอ้าเชี่ยแม็กควีนอนิเมะโอ้โหแล้วแบบอะไรกูไม่เปิดกล้องเพราะกูกะว่าแบบเออมันคงไม่มีอะไรหรอกมันคงไม่มีอะไรจะนั่งเล่นเงียบๆแล้วแบบเตรียมตัวนอนโอ้ my god